นอกเหนือจากนี้ค่ะจะพาไปเลกรมทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่งค่ะเขาจัดงานวันทะเลโลกนะคะซึ่งทางกรมทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่งเขาได้จัดงานวันทะเลโลกภายใต้แนวคิดปลุกกระแสแก้วิกฤตมหาสมุทรรณรงค์ปลุกจิตสำนึกให้คนไทยหันมาใส่ใจอนุรักษ์ทะเลไทยให้ยั่งยั่งยืนค่ะ ที่บริเวณชายหาดหมู่ที่สามสวนป่าทักษิณเฉลิมพระเกียรติตำบลวอตรูอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะนายมหามะพีสกีว่าแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้นำเจ้าหน้าที่สังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักวิชาการนักศึกษาสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนว่าห้าร้อยคนรวมกิจกรรมวันทะเลโลกนะคะภายใต้แนวคิดว่าปลุกกระแสแก้วิกฤตมหาสมุทรนั่นเองค่ะ
กิจกรรมนะคะก็ประกอบไปด้วยการปล่อยเต่าทะเลจำนวนสิบตัวปล่อยพันธุ์ปูม้าจำนวนสามสิบล้านตัวปล่อยกุ้งกุลาดำสองแสนตัวกิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาดแล้วก็รวมกันปลูกป่าชายชายหาดจำนวนร้อยตนรวมทั้งวางสังบานป่าบริเวณชายฝั่งด้วยค่ะทางนี้นะคะองค์การองค์การสหประชาชาติเขาได้กำหนดให้วันที่แปดมิถุนายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันทะเลโลกเพื่อที่จะกระตุ้นจิตสำนึกให้คนเนี่ยหันมาใส่ใจและก็ร่วมกันอนุรักษ์ท้องทะเลกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งก็มีหน้าที่ในการให้บริการจัดการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็เลยได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยหันมาใส่ใจและก็ร่วมกันอนุรักษ์ทะเลไทยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันค่ะท้องทะเลและก็มหาสมุทรนะกำลังอยู่ในสภาวะที่เผชิญกับปัญหาภัยคุกคามทั้งจากภัยธรรมชาติและก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะและก็ผลกระทบที่เกิดจากกิจกรรมการใช้ประโยชน์แล้วก็การกระทำของมนุษย์แล้วค่ะทะเลถูกทำลายแล้วก็มีสภาพเสื่อมโทรมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเป็นปัญหาที่ทุกประเทศเนี่ยรวมถึงประเทศไทยเราค่ะต้องรวมกันสร้างความตระหนักค่ะโดยเฉพาะการฟื้นฟูให้ทะเลและก็มหาสมุทรหนองดาสามารถคงไว้ซึ่งระบบนิเวศบริการช่วยสร้างผลผลิตสร้างอาชีพแล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่กิจกรรมของเขาก็คือมีการปล่อยเต่าทะเลจำนวนสิบตัวด้วยกันนอกเหนือจากนี้ยังมีการปล่อยพันธุ์ปูม้าใช่ไหมน้องด้า
อืม ค่ะ
โอ้สามสิบล้านตัวถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีการปล่อยกุ้งกุลาดำอีกสองแสนตัวแน่นอนว่าหลังจากนี้เนี่ยนะน้องด้าโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นการเข้าไปเพิ่มระบบนิเวศในท้องทะเลให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของเราไปตลอดแล้วก็นานๆไปจนถึงโลกรวมชั่วล้านเลยค่ะ
ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราเนี่ยหนึ่งคนก็สามารถช่วยกันได้นะหากว่าไปเที่ยวในเล่หรือว่าไปเที่ยวริมหาดแล้วนะคะพาลูกพาหลานไปนั่งกินข้าวข้างๆเนี่ยค่ะอย่าลืมเด็ดขาดนะคะขยะหนึ่งชิ้นเนี่ยมันสามารถทำลายระบบนิเวศได้นะคะเพราะฉะนั้นสัตว์เนี่ยให้ลงทั้งนะแยกให้ถูกต้องไม่ใช่ว่าเอากินเสร็จแล้วก็เอาลกทิ้งเลยไม่ได้นะต้องปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่ตอนที่มันยังเล็กอยู่นะพอต่อไปเขาจะได้รู้ว่าอ๋อสิ่งนี้ควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ ค่ะ